สวัสดีค่ะ พบกับช่วงข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ วันนี้นะคะมีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือธนาคารขยะรีไซเคิลอีกมุมหนึ่งของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ของโรงเรียนวัดสระแก้ว รุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์โครงการธนาคารขยะรีไซเคิลตามรอยพ่ออย่างพอเพียงของโรงเรียนวัดสระแก้ว ได้ชนะเลิศการประกวดแฟนต้ายุวทูตแห่งประเทศไทย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้โรงเรียนก็เตรียมพร้อมส่งโครงการธนาคารขยะเข้าประกวดชิงรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อม โดยคณะกรรมการตรวจสอบประเมิน กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อม จะเข้ามาดำเนินการตรวจสอบประเมินในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้
ค่ะ เราจะเอาขยะไปคัดแยกนะคะ
อืมเป็นมายังไงคะ
ก็คือโครงการธนาคารขยะนะคะ ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งอะค่ะเขามองเห็นถึงปัญหาในเรื่องของปัญหาขยะที่เกิดขึ้นกับในที่พักแล้วก็ในชุมชนนะคะ โดยธนาคารขยะเนี่ยมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ โดยที่มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้รวมตัวกันไปขอโรงอาหารเก่าภายในโรงเรียนนะคะ แล้วก็มาทำการซ่อมแซมปรับปรุงเพื่อทำการเป็นธนาคารขยะค่ะ แล้วก็ครั้งแรกเลยก็คือ โครงการธนาคารขยะของเราเนี่ยก็จะเข้าร่วมกับโครงการโรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งธนาคารขยะขึ้นมาค่ะ
ครูมีความเตรียมพร้อมเอ่อยังไงในการรับการประเมินที่จะถึงในวันที่ สิบเจ็ด นี้บ้างคะ
ค่ะสำหรับในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ทางโรงเรียนก็จะเข้ารับการประเมินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste ตอนนี้นะคะเราก็ได้เตรียมการนะคะไปสองด้าน ด้านแรกคือการประเมินทางด้านเอ่อเอกสารนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในเรื่องของข้อมูลสถิติทุกอย่างนะคะ ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่จะนำเสนอต่อคณะกรรมการในวันนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้วางตัวนักเรียนที่รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรมที่จะนำเสนอต่อกรรมการในวันที่ สิบเจ็ด เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะดำเนินไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเตรียมพร้อมในการประเมินนะคะ
โครงการธนาคารขยะรีไซเคิลตามรอยพ่ออย่างพอเพียงนะคะ ก็ได้ดำเนินการเป็นเวลา ห้า ปีแล้วค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คนค่ะ ซึ่งจากการทำโครงการนี้นะคะ ก็ช่วยลดปริมาณขยะภายในโรงเรียนได้มากเลยค่ะ นางสาวสมใจแซ่หาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า รายงาน
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของดิฉันแล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ